พามาส่อง5แอนิเมชันเข้าชิงออสการ์ 2025 สาขา Best Animated Feature หรือว่าสาขาแอนิเมชันยอดเยี่ยม เริ่มกันที่เรื่องแรกกับ thewildrobot นี่จะเป็นเรื่องราวของหุ่นยนต์ลอสซัม7134 ที่ตกลงไปในป่าบนเกาะที่ไม่มีคน มีเพียงสัตว์ป่าหลายสายพันธุ์ เธอต้องปรับตัวเองให้เข้ากับสภาพแวดล้อม เพื่อสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับเหล่าสัตว์ทั้งหลาย และยังต้องเป็นแม่บุญธรรมให้กับลูกห่านกำพร้าอีกด้วย มาต่อกันเรื่องที่ 2 อย่าง Inside Out 2 กับเรื่องราวในหัวของไลลี่ที่กำลังเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น วันหนึ่งเหล่าอารมณ์ก็ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เมื่อมีเหล่าอารมณ์รุ่นใหม่ ไลลี่เนี่ยจึงต้องรับมือกับอารมณ์ต่างๆ ที่ไม่ได้มีมาแค่อารมณ์เดียว เรื่องที่ 3 กับ flow แอนิเมชันที่ไม่มีบทพูดเลยสักคำเดียว ที่จะบอกเล่าเรื่องราวของแมวที่ต้องเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติน้ำท่วมโลก ระหว่างทางก็ได้เจอสัตว์ต่างสายพันธุ์ที่จะต้องร่วมมือผ่านภัยพิบัติน้ำท่วมนี้ ต่อกันเรื่องที่ 4 อย่าง memoirofasnail ที่จะเล่าเรื่องราวของเกรซเด็กสาวในช่วงทศวรรษที่ 70 ของประเทศออสเตรเลีย เธอเริ่มสะสมหอยทากหลังจากเสียแม่ไป เธอกับน้องชายกิลเบิร์ตซึ่งสองคนสนิทกันมาก ทั้งคู่อาศัยอยู่กับพ่อที่เป็นอัมพาตครึ่งล่าง จนวันหนึ่งพ่อได้จากพวกเขาไป เธอกับน้องชายจึงต้องแยกกัน เพื่อไปอยู่กับพ่อแม่บุญธรรม โดยที่ไม่รู้ว่าจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่ โลกที่ดูเงียบเหงาแล้วก็อ้างว้างทำให้เกรซเริ่มพูดคุยกับหอยทากของเธอ มาต่อกันกับเรื่องสุดท้าย อย่าง Wallace and Gromit When Jane Most Foul Animation Stop Motion ที่จะเล่าเรื่องราวของ Wallace กับ Gromit ที่กำลังใช้ชีวิตอย่างปกติ แต่แล้วสิ่งประดิษฐ์ใหม่อย่าง Norbot ที่ทำให้ Gromit รู้สึกไม่ไว้วางใจ ชีวิตที่ดูปกติก็เริ่มจะไม่ปกติ แต่หารู้ไหมว่านี่คือแผนแก้แค้นของศัตรูมีปีกที่หมายหัวพวกเขาไว้ นี่เป็น5แอนิเมชันที่เข้าชิงรางวัลออสการ์สาขาภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยมที่กำลังจะประกาศผลในวันที่ 3 มีนาคม เวลา6โมงครึ่งตามเวลาประเทศไทย ดูสดพร้อมกันได้ที่ Disney Plus แต่ละเรื่องนี่บอกเลยว่าตึงๆทั้งนั้นทั้งงานภาพเนื้อเรื่องคือกินกันไม่ลง ใครที่เชียร์เรื่องไหนอยู่ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะ
Teach him the way my mom taught me. Swim!